อีกด้านหนึ่งงานที่หยุดกันไปชั่วคราวในช่วงสงกรานต์พรุ่งนี้จะเริ่มกลับมาตัดสินใจกันอีกครั้งนะคะก็คือคณะกรรมการกสทช.ที่จะต้องกลับมาประชุมกันและจะลงมติกันนะคะว่าจะคงการตัดสินใจเดิมที่จะให้ช่อง 5 NBT และไทย PBS ได้ใบอนุญาตเพื่อที่จะดำเนินการทดลองการเปลี่ยนการออกอากาศเป็นระบบทีวีดิจิตอลจะเดินหน้าแผนเดิมเลยหรือไม่หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์นี้นะคะหลังจากที่ออกแผนเดิมออกมาแล้วปรากฏว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ในหลายๆด้านนะคะโดยเฉพาะจากนักวิชาการภาคประชาสังคมว่าไม่ใช่การสนับสนุนการปฏิรูปสื่อ อีกด้านหนึ่งค่ะก็มีเสียงสะท้อนออกมาจากหน่วยราชการอย่างน้อย2แห่งนะคะกับปฏิกิริยาในเรื่องนี้คาดหวังว่าต้องการที่จะดำเนินการช่องทีวีดิจิตอลสาธารณะเพราะเห็นว่าจะเป็นช่องทางสื่อสารที่เป็นประโยชน์กับประชาชนโดยตรงติดตามรายงานจากคุณภัทราพรตันงามค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานที่ยื่นขอใบอนุญาตประกอบกิจการกับกสทช.ไปแล้ว โดยผู้บริหารกระทรวงมองว่าความเป็นทีวีเพื่อให้บริการสาธารณะอยู่ที่การผลิตรายการตอบสนองประโยชน์ให้ประชาชน และการยื่นขอใบอนุญาตก็เป็นไปตามที่กสทช.กำหนด กระทรวงสาธารณสุขวางแผนทำงานกับสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 ส่วนงบประมาณด้านการผลิต ค่าเช่าโครงข่าย และช่องรายการจะขอจากสำนักงบประมาณ
คือเราจะขอทีวีสาธารณะช่องเกี่ยวกับด้านการสาธารณสุขเนี่ยนะครับไปสื่อสารให้กับประชาชนนะครับเราก็ร่วมทั้งช่อง9เนี่ยนะฮะผลิตรายการนะครับที่จะยื่นเข้าไปนะครับเราก็คุยว่าอาจจะมีเรื่องของให้ข้อมูลข่าวสารกับประชาชนตอบปัญหาสุขภาพนะครับอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ภาพความพร้อมตอนนี้คือเรา ทำเป็นหลักหรือว่าเราจะให้ช่อง 9 ว่าจ้างช่อง 9 ผลิตรายการนะคะ
คือจริงๆเนี่ยเรา เนื้อหาเนี่ยอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข นะครับแล้วก็ทางช่อง9เนี่ยช่วยในเรื่องของการผลิตรายการทางด้านการตลาดนะครับแล้วก็เรื่องของพิธีกรอะไรต่างๆนะครับอันนี้เราก็มีการพูดคุยกันอยู่นะครับแล้วก็ได้ปรึกษาหารือกันอยู่นะฮะแล้วก็ไปยื่นที่กสทช.นะครับนี่รอผลอยู่นะครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติหนึ่งในหน่วยราชการที่มีช่องทีวีของตนเองอยู่แล้ว ชื่อ Police TV ออกอากาศผ่านดาวเทียมมาแล้วประมาณ 3 ปี เตรียมยื่นขอใบอนุญาตทำช่องดิจิตอลกลุ่มสาธารณะเช่นกัน เพื่อสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจการทำงานของตำรวจ เช่นการปฏิบัติหน้าที่ยามกลางคืน หรือการประกาศออกหมายจับทั่วประเทศขณะนี้ที่มีรวมกว่า 180,000 หมาย เพื่อให้ช่วยกันแจ้งเบาะแส หรือหากเกิดเหตุชุมนุมก็ต้องการสื่อสารข้อมูลให้ประชาชนเข้าใจ
อาจจะผมมองอย่างว่าตำรวจเนี่ยเข้าทางด้านความมั่นคงได้ไหมผมก็ว่าผมเข้าได้บริการสาธารณะได้ไหมผมก็เข้าได้แต่ว่าเราจะเลือกอันไหน แล้วก็เหตุผลความจำเป็นของแต่ละหน่วยละหน่วยเนี่ย ไม่ใช่ว่า ทุกส่วนราชการหรือใครก็อยากจะบริการสาธารณะจะทำสังคมผมว่ามันไม่ใช่ ไม่รู้ผมคิดเองนะ แต่ว่า มันก็ต้องดูว่า เหตุผลความจำเป็นของหน่วยนั้นเนี่ย มีมากน้อยขนาดไหนก็มาสู้กันเรื่องเหตุผลใช่ไหมฮะ
ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ไทย PBS มองว่าสิ่งสำคัญของสื่อสาธารณะต้องมีความอิสระทางวิชาชีพและเนื้อหาที่นำเสนอจะต้องมีสาระประโยชน์มากกว่า70%ของผังรายการทั้งหมด
ก่อนในฐานะที่ไทยพีบีเอสเป็นสื่อสาธารณะนี่ จะต้องเป็นมีความองค์ประกอบที่ครบถ้วนของความเป็นสื่อสาธารณะเช่นจะต้องมีความเป็นอิสระในด้านวิชาชีพนะครับอิสระทางกองบรรณาธิการ จะต้องปลอดจากการแทรกแซงทางการค้าทางการเมืองและผลประโยชน์ทางธุรกิจนะครับ แล้วก็จะมี กฎระเบียบว่าด้วยการ ที่เรียกว่าจรรยาบรรณหรือ จริยธรรมของการทำสื่อที่เข้มงวดกวดขันตามหลักการที่องค์การยูเนสโกได้บัญญัติไว้นะครับ สื่อสาธารณะแบบไทยพีบีเอสนี่ครบองค์ประกอบทั้งสิ้นที่ทาง องค์การยูเนสโกได้กำหนดไว้
วันพรุ่งนี้หากมติบอร์ดกระจายเสียงกสทช.ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทีวีดิจิตอลช่องสาธารณะทั้ง 12 ช่องจะเป็นกลุ่มแรกที่กสทช.ให้ใบอนุญาตประกอบกิจการได้ในเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายนนี้ภัทราพร ตันงาม ไทย PBS รายงาน